โชคดีไว้พวกมึง
ฮะ ฮะอะไร
อะไรนะพี่
อ่ะครับยาเสร็จยัง
ได้แล้วครับ
เออ แล้วไอ้ยูซองอ่ะสลับยัง
สลับแล้วไอพี่พี่พี่ไปเอามันออกแล้วแต่แต่ยังไม่ได้เอาคนอื่นเข้านะเพราะพี่ไม่รู้ว่าใครก่อนหลังอะไรยังไงแล้วเงื่อนไขอะไรมันยังไงพี่ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าพี่บอกว่าให้รอให้รอก่อนมา
โอเคนั่นแหละเดี๋ยวเราจะมีสลับคน ที่พี่บอกไว้แต่ว่าอาจใช้เวลาวันสองวันเดี๋ยวขอดูก่อน คนใหม่ๆที่ test เนี่ย wave แรกพี่พูดชื่อก่อนเลยแล้วกัน เวทชานมไร้กาด แล้วก็ปื๊ด
ไอไอไอเวทมันไอ้นี่ไอเวทมันไอเวทมันขอกลางเดือนขอเวลาเดือนนึงกลางเดือนมิถุนาพอดีมันมีเรื่องซื้อคอนโดนู่นนี่นั่นแต่มันชัดเจนแล้วว่ากลางเออตัดเวทออกไปก่อน
ไร้กาดเอ่อปื๊ดแล้วก็ชานมเนี่ย ถ้า active ไว้นะพร้อมตลอดนะพี่สับคนมึงต้องพร้อมนะ แล้วติดปัญหาอะไรก็มาบอก
ได้ครับพี่
ได้ครับผม
เออ
อืม
ชื่อแก๊งใหม่เป็น ดี ดับเบิลยู เอ็กซ์ ไงรวมกันปะล่ะไอ้เหี้ย นักรบฝีมือดีกูเยอะด้วย
แล้วก็เช็คชื่อพิกไทม์เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยเช็คชื่อพิกไทม์ทุกวันเหมือนเดิมทุ่มหนึ่งแต่พี่อยากให้พวกมึงกลับไปงัดร้านนะแท้เดย์มันจบวันไหน
สิบเจ็ดป่ะครับพี่
แต่จะได้ยัง
การปรับเปลี่ยนให้ตีแค่วันที่สิบเจ็ดค่ะพี่เดี๋ยวเราว่าจะจบวันที่เท่าไหร่
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมปล่อยน้องแยกออกไปก่อนแล้วก็ คุยกันเองไหม
โอเคโอเคโอเค
โอเคงั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตัวแทนกลุ่มพยายามเข้ามาเร็วหน่อยเด้อ เด้อพรุ่งนี้แจกของเอ้ยไม่วันนี้เลยดีกว่าเดี๋ยวนี้แจกของสำหรับงัดร้านงัดร้านหน่อย
ไอ้ปื๊ดไอ้ท็อปชานมไปหาเงินมา เท่าไหร่นะห้าล้าน ส่วนบางเกต mission ไม้ภูแดงก็ไปทำไม้ภูแดงมา แต่หลังจากวันนี้คือ ก็อยากให้มองที่นี่ว่าเออมันก็คือบ้านนะมันก็แบบพยายามคุกคีนู่นนี่นั่นอยู่กับเพื่อนตลอดเปรียบเสมือนคนในแก๊ง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเรื่องของนิตยสารเรื่องเบอร์โทรศัพท์ dark chat อะไรก็ตามแต่พยายามทำความรู้จักกันไว้นู่นนี่นั่นแค่นั้นเอง
สนิทกันไว้
อืม
ทำให้มึงมึง คือ impact มันเยอะเว้ยถ้ายิ่งมึงสนิทกันเมื่อไหร่มันก็ทำให้แก๊งมันแข็งขึ้น ทั้งภายในและภายนอก
อืม
นั่นแหละแล้วก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้เอางี้ตัวแทนกลุ่มพรุ่งนี้ส่งตัวแทนกลุ่มอ่ะใครที่คิดว่าเข้าประเทศได้เร็วอ่ะตอนหกโมงเย็นจะเซตกันก่อนหกโมงเย็นหรือว่าหลังหกโมงเย็นก็ได้นะจะเซตได้ก่อนเช็คชื่ออ่ะเข้าใจใช่ปะพรุ่งนี้ได้รู้ว่าต้องทำอะไรต่ออาจจะมีแก๊งหนึ่งไอ้กลุ่มหนึ่งไปขายยากลุ่มหนึ่งไปงัดร้านอะไรเงี้ย อืม คุยกันเลยตัวแทนกลุ่มอ่ะคุยกับเดอร์เดอร์เป็นคนแจกของว่าจะรับของตอนไหนแต่คือทุ่มหนึ่งเนี่ยทุกคนต้องมีของพร้อมแล้วนะ อืม
แล้วงานร้านเป็นแบบไหนพี่ จับตี้หรือว่าบ้านเหมือนเดิม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาจับมันอีกทีนึงเดี๋ยวพี่อาจจะแยกเอาวงอาวุธแล้วก็ให้มันชัดเจนแล้วก็คนที่คิดว่าเข้าหลังเที่ยงคืนรีหลังเที่ยงคืนได้เนี่ย ถือยาไว้หน่อยถ้ายาของกลุ่มตัวเองอะเอาไปไว้ที่คนนั้นอะเดี๋ยวหลังเที่ยงคืนพี่มารับยาแล้วก็เดี๋ยวจะจัดเซตคนถือรถขายยาหน่อย
อืม
แล้วก็นั่นแหละ วันนี้ไม่มีอะไรแยกย้ายได้เลย ส่วนคนที่ยังไม่ได้อยู่ในแก๊งอ่ะมึงก็ active นะเว้ยฟาร์มนะเว้ยแล้วก็มาอยู่กับเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยมาคุกคีกันแล้วก็อย่าอย่าคิดว่ามันเป็น
ผมมาสอนให้
เงี้ยคือ
ไอ้ก๊อตต้องเป็นผู้นำแล้วก็นู่นนี่นั่น character มันอะไรเงี้ย
ตอนไหนที่
ซึ่งพอมา xenxei มันก็ทำได้ดีแล้วก็ดีมาก
ไม่ไหวหรือว่าพวกมึงตามเพื่อนไม่ทันอ่ะไอ้พวกเนี้ยมันก็จะมาแทนให้พวกมึงไปพักก่อน แล้วก็ไปฝึกเพื่อมีเวลาเพิ่มขึ้นเข้าใจใช่ปะบางทีมันฝึกมันเครียดเว้ยกูเข้าใจมึงฝึกเยอะไปมันก็เครียดมันก็ไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแหละคือคนที่มาเติมเต็มคนที่มา
เดี๋ยวเราจะบอกน้องๆว่า
ช่วยกันเราอยู่ด้วยกันมัน
Open Beta น้องๆต้องส่ง Ruby Crystal Diamond นะครับ
อันนี้คือบ้านของจริงแล้วมึงมีบ้านอยู่แล้วมึงเรียกว่าบ้านแล้วตรงเนี้ยไปแยกย้ายเดี๋ยววันนี้ไม่มีอะไรละ
ทุกคน
รอเอายายพี่ใครถือ
ส่งให้ผมไปขึ้นแรงหนึ่ง
ใครที่ยังค้าไม่เสร็จมันติดปัญหาตรงไหนพิมพ์ข้อความบอกพี่ไว้ไปแยกย้าย
นี่เขาประกาศแล้วหน้าเพจ
พี่บังพี่ด
ไม่มีไม่มีพี่พูดกับน้องไปหมดแล้วก่อนเรามา
ำโอเคไปแยกย้าย
เห็นไหมทุกคนส่งให้เราไปเป็นแรงหนึ่งเราคือเบอร์ number one
ครับครับ
เราคุย
พี่ก๊อตครับ
บ้านสี่
เออ
ไอ้สี่คนนั้นน่ะมึงเป็นเบอร์เพื่อนไว้เข้าดักแชทด้วย
เดี๋ยวพี่ขอคุยกับพี่ดำพี่บัง
ได้ครับพี่ได้ได้
เอาเรียบร้อย
พูดจา
เออ
ครับพี่
ขอได้แชทหน่อยได้ไหมครับคนหนึ่ง
มามามาบ้านแปดมาเอาเอายา
แชทเหรอ
ก็ได้หรือหรือใครจะ
เข้าดักแชทยัง
ไอเนื้อถือ
ชื่อแก๊งชื่อแก๊งเลยจากเฮ้ยไม่ได้ชื่อแก๊งเออ
พี่บังเหรอพี่
เนี่ยมันยืนมืออยู่ในยไอ้สัตว์
ดีเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
คุยตรงนี้นะพี่ตรงนี้มาเฮ้ยมึงมึงออกไปดิจากตรงเนี้ยจากโซนเนี้ยออกไปยืนที่อื่นไป